สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัพเพสามก๊กนะครับกับผมอาจารย์มิกซ์นะฮะแหมสัพเพอาจารย์มิกซ์ยังไม่มาก็มากับสัพเพสามก๊กวันนี้ผมจะมาพูดถึงจักรพรรดิหรือฮ่องเต้พระองค์หนึ่งครับที่ท่านเคยเอาชนะขงเบ้งจูกัดเหลียงได้ท่านฟังไม่ผิดครับมีฮ่องเต้พระองค์หนึ่งครับสามารถปราบขงเบ้งได้แต่ไม่ได้เป็นการปราบแบบทางตรงหากแต่ว่าเป็นการเลือกใช้คนนะครับไปปราบขงเบ้งแล้วสามารถที่จะทำให้ขงเบ้งนั้นไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ฮ่องเต้พระองค์นั้นเป็นหลานแท้ๆของโจโฉอดีตสมุหานายกแห่งราชวงศ์ฮั่นผู้ยิ่งใหญ่และเป็นลูกแท้ๆของจักรพรรดิโจผีหรือว่าเฉาพีฮ่องเต้พระองค์นี้มีชื่อว่าฮ่องเต้โจยอยครับฮ่องเต้โจยอยนั้นถือได้ว่าเป็นฮ่องเต้ที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเทียบเท่ากับโจโฉหรือว่าโจผีนะครับหากแต่ว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งครับที่อยู่ในห้วงเวลาที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากห้วงเวลาของฮ่องเต้โจยอยนั้นเป็นจุดวิกฤตมากครับเพราะว่าขงเบ้งนั้นถึงจุดสูงสุดของอำนาจของขงเบ้งในขณะที่จักรพรรดิโจยอยหรือฮ่องเต้โจยอยเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์นะครับก็เป็นช่วงที่จักรพรรดิเล่าปี่ครับได้เสด็จสวรรคตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงนั้นเนี่ยแผ่นดินแตกออกมาเป็นสามก๊กอย่างชัดเจนนะครับก็คือวุยก๊กจกก๊กแล้วก็ง่อก๊กวุยก๊กเนี่ยปกครองโดยจักรพรรดิโจยอยจกก๊กนั้นปกครองโดยจักรพรรดิเล่าเซียนหรือว่าอาเตาและง่อก๊กนั้นปกครองโดยท่านซุนกวนครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อขงเบ้งนั้นได้เป็นสมุหานายกเป็นมหาอุปราชอย่างเต็มที่ในวันที่ไม่มีเล่าปี่แล้วขงเบ้งก็กรีธาทัพใหญ่นะครับไปปราบเผ่าม่านทางด้านตอนใต้ชนเผ่าป่าเถื่อนทางด้านตอนใต้นั้นก็ยอมศิโรราบนะครับจับเจ็ดครั้งปล่อยเจ็ดครั้งจนสุดท้ายสิ่งต่อไปที่ขงเบ้งอยากจะทำนะฮะก็คือการกรีธาทัพครับไปปราบวุยก๊กต้องการที่จะทำตามปณิธานของอดีตจักรพรรดิเล่าปี่ให้จงได้นะครับนับตั้งแต่ขงเบ้งนั้นลงมาจากเขาโงลังกังก็คิดเรื่องนี้อยู่เสมอซึ่งแน่นอนว่าเมื่อโจยอยนั้นได้ขึ้นครองราชย์สิ่งแรกที่โจยอยทำนะครับก็คือการดูแลชายแดนฝั่งจกก๊กครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับกำลังรบของฝ่ายจกก๊กนั้นค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งและเป็นพยันตรายต่อแผ่นดินวุยก๊กเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับมากกว่าฝ่ายง่อก๊กเป็นไหนๆดังนั้นจักรพรรดิโจยอยจึงได้ทำการวิเคราะห์ครับว่าจะส่งใครไปดีนะฮะก็ทำการเรียกระดมประชุมขุนน้ำขุนนางต่างๆของวุยก๊กปรากฏว่าคนที่เสนอตัวมาที่จะไปเฝ้านะครับเมืองเสเหลียงซึ่งเสเหลียงเนี่ยเป็นจุดทางด้านทิศตะวันตกของวุยก๊กแล้วก็เป็นชายแดนที่สำคัญที่ติดกับจกก๊กเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อาสาก็คือสุมาอี้ครับจักรพรรดิโจยอยเห็นควรครับว่าจะส่งสุมาอี้นั้นไปทำการเฝ้าเมืองเสเหลียงที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะก็เลยส่งสุมาอี้ครับนำกำลังไปเป็นหลายสิบหมื่นเลยทีเดียวนะฮะไปเฝ้าชายแดนครับบริเวณเสเหลียงอยู่ห่างไกลครับอยู่ห่างไกลจากจุดเมืองหลวงของวีก๊กเป็นอย่างมากคราวนี้เนี่ยขงเบ้งนั้นก็ไปได้ทราบข่าวครับว่าโจยอยนั้นได้ทำการแต่งตั้งให้สุมาอี้นั้นมา ตั้งทัพระวังป้องกันอยู่ที่เมืองเสเหลียงนับวันเวลาผ่านไปขงเบ้งก็กังวลครับว่าสุมาอี้นั้นอาจจะทำการกรีธาทัพเข้ามาแล้วก็เป็นนายทหารหนุ่มไฟแรงนะฮะคนหนึ่งที่เป็นที่จับตามองครับขงเบ้งนั้นอายุมากกว่าเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็จับตามองสุมาอี้ผู้นี้ก็มีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากครับปรึกษาหารือกับบรรดาขุนนางก็ตกลงใจครับว่าจะทำการหลอกจักรพรรดิโจยอยจะหลอกโจยอยให้ปลิดชีวิตสุมาอี้หรืออย่างน้อยก็ต้องเรียกถอนกำลังจากเสเหลียงนะให้สุมาอี้นั้นทำการถอนกำลังจากเสเหลียงกลับไปที่เมืองหลวงนะครับหรือว่าในจุดที่ตรงไหนก็ได้นะครับปรากฏว่าขงเบ้งก็เลยให้ลูกน้องนั้นแซงตัวนะฮะไปเป็นทหารของฝ่ายวุยก๊กไปเป็นประชาชนของฝ่ายวุยก๊กแล้วไปทำการติดประกาศนะครับในเมืองบริวารของเขตลกเอียงนะครับหรือว่าลั่วหยางนั่นเองครับเมื่อไปทำการติดประกาศทั้งหลายนะครับในขณะนั้นสุมาอี้ไม่ทราบครับว่าถูกปล่อยข่าวแล้วนะฮะว่าตนเองนั้นเป็นกบฏนะครับต้องการที่จะชักชวนประชาชนมาให้ร่วมกันในการโค่นล้มจักรพรรดิโจยอยแห่งวุยก๊กเรื่องราวนี้ใบปงใบปลิวอะไรต่างๆนี่มันก็ไปเข้าหูจักรพรรดิโจยอยนะครับคนที่ทำการเสี่ยมเป็นอย่างมากก็มีอยู่ สองสาม คนนะครับคนหนึ่งก็คือขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะครับอย่างหัวหิมอีกคนนึงก็คืออองลองซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่เหมือนกันเนี่ยนะครับบอกว่าสุมาอี้นั้นท่าทางจะคิดคดทรยศเป็นแน่แท้แม้กระทั่งอดีตสมุหานายกอย่างโจโฉแล้วก็อดีตจักรพรรดิอย่างโจผีนั้นก็ไม่ค่อยมีความไว้วางใจต่อสุมาอี้นะครับบอกให้ระมัดระวังคนผู้นี้ให้เป็นอย่างดีให้จงดีเลยทีเดียวครับอย่าได้ไว้วางใจสุมาอี้โจยอยนั้นก็คิดสระตะอย่างมากเลยทีเดียวครับตอนแรกก็จะทำการมีพระราชโองการนะครับเรียกตัวนะครับให้สุมาอี้นั้นกลับมานะครับก็คือปลดนั่นเองครับออกจากแม่ทัพแต่ว่าโจจินครับโจจินผู้นี้ก็เป็นพระญาติกับโจผีนะฮะก็ทำการพูดคุยครับบอกว่าอยากให้ฮ่องเต้อยากให้ฝ่าบาทเนี่ยใจเย็นๆก่อนเพราะว่าอดีตจักรพรรดิโจผีจริงๆก็เคยฝากฝังพระองค์เอาไว้นะกับสุมาอี้ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้พระองค์นั้นไปทำการตรวจสอบเสียก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยสุมาอี้นั้นคิดคดทรยศหรือไม่เรื่องนี้จักรพรรดิโจยอยก็คิดหนักมากเลยทีเดียวนะครับจักรพรรดิโจยอยก็เลยถามโจจินนะครับซึ่งเป็นมีศักดิ์เป็นอานะครับหรือเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกับโจผีว่าท่านโจจินแล้วท่านจะให้ข้าทำอย่างไรโจจินก็บอกว่าฝ่าบาทฝ่าบาทลองไปดูด้วยสายพระเนตรของพระองค์เองเดินทางไปนำกำลังทหารไปแล้วฝ่าบาทก็บอกว่าฝ่าบาทต้องการมาตรวจราชการที่เมืองเสเหลียงลองดูท่าทางอากัปกิริยาของสุมาอี้ว่าลักษณะฮึดฮัดเมื่ออยู่ไกลจากเมืองหลวงหรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ให้สั่งปลดสุมาอี้เสียเลยก็คงยังไม่สายจักรพรรดิโจยอยก็ดำเนินการนะครับตามในสิ่งที่โจจินได้กล่าวไว้โดยได้นำทหารนะครับร่วมด้วยนะฮะไปกับโจฮิวฮะเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองเสเหลียงเพื่อไปทำการตรวจราชการแบบปลอมๆนะครับแต่จะไปดูท่าทีของสุมาอี้ว่าจะมีการคิดคดกบฏทรยศอย่างที่ใบปลิวว่าหรือไม่หรือจะเป็นแผนอย่างที่โจจินบอกว่าเป็นแผนของขงเบ้งหรือไม่อย่างไรจึงได้เสด็จพระดำเนินนะครับไปกับโจฮิวเดินทางไปที่เมืองเสเหลียงด้วยกำลังทหาร สิบหมื่นเลยทีเดียวครับปรากฏว่าพอเดินทางไปใกล้จะถึงครับสุมาอี้ได้ยินข่าวฮะก็ในใจสุมาอี้เนี่ยอยากที่จะแสดงแสนยานุภาพครับบอกว่ากองทัพของพวกเราเนี่ยชาววีก๊กนั้นเข้มแข็งเป็นอย่างมากอยากจะให้พระองค์นั้นได้เห็นแถวทหารที่มีความเกรียงไกรเราสามารถที่จะป้องกัน ฝ่ายของโจก๊กได้จึงนำกำลังทหารครับถึง ห้าหมื่น ครับเดินทางไปรับเสด็จครับโอ้โหคือภาพที่เห็นในใจของจักรพรรดิโจยอยนั้นเนี่ยอยากจะให้สุมาอี้นั้นมาแบบทหารสักหลักสิบหรือหลักร้อยก็ยังดีนะแต่นี่พามาถึง ห้าหมื่น เลยทีเดียวครับจักรพรรดิโจยอยให้โจฮิวนะไปดูลาดเลาปรากฏโจฮิวเห็นเช่นนั้นก็รีบมากราบทูลต่อจักรพรรดิโจยอยบอกว่าสงสัยสุมาอี้จะไม่ซื่อจะคิดไม่ซื่อเหมือนที่ท่านหัวหิมว่าแล้วเพราะว่านำกำลังทหารมามากมายเหลือเกินจักรพรรดิโจยอยนะครับจึงได้มีพระราชโองการนะครับปลดนะครับสุมาอี้ออกจากตำแหน่งแม่ทัพแห่งเสเหลียงครับแม่ทัพพิชิตตะวันตกอย่างสุมาอี้นะครับให้กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดที่เมืองอ้วนเสียนั่นเป็นบ้านเกิดของสุมาอี้นะครับนี่เรียกว่าแผนของขงเบ้งนั้นสามารถหลอกจักรพรรดิโจยอยได้เป็น step ที่หนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวมันก็วุ่นวายมากมายเลยทีเดียวครับเพราะว่าเป็นจุดที่ขงเบ้งนั้นกรีธาทัพนะฮะมาอยู่หลายครั้งหลายครามารบที่บริเวณเขากีสานนะครับแล้วก็พยายามจะเข้าตีเมืองเตียงอันเข้าตีเมืองสำคัญสำคัญนะฮะของวุยก๊กครับในระยะแรกเนี่ยขงเบ้งเนี่ยสามารถฟันฝ่านะครับเมืองต่างๆมาได้เพราะว่ามีการแต่งตั้งนะครับจักรพรรดิโจยอยแต่งตั้งแฮหัวหลิมซึ่งแฮหัวหลิมเนี่ยเป็นลูกชายของแฮหัวตุ้นแล้วก็เป็นหลานอานะฮะของแฮหัวเอียนแฮหัวหลิมนั้นเป็นคนที่แม้ว่าจะมีความใกล้ชิดกับราชวงศ์วุยเนี่ยนะฮะแต่ว่าแฮหัวหลิมเป็นคนที่ไม่เอาไหนครับสุดท้ายก็ถูกจับตัวนะฮะโดยขงเบ้งขงเบ้งก็แซงปล่อยมั่งนู่นนี่นี่นั่นจนเอาเป็นเหยื่อล่อจับตัวเกียงอุยได้ซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสจะมาพูดต่อไปในเรื่องของเกียงอุยแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะโฟกัสที่จักรพรรดิโจยอยโจยอยเห็นท่าไม่ดีครับก็เลยเรียกตัวให้สุมาอี้ครับเนี่ยคือการใช้คนของโจยอยเขาก็มีจังหวะตัดสินใจเราคิดดูว่าสุมาอี้เองก็ไม่กล้ากับโจยอยนะครับไม่กล้านะฮะที่จะทำการก่อกบฏกับโจยอยแม้ว่าในใจสุมาอี้นั้นคิดการกบฏอยู่แทบจะตลอดเวลานี่แสดงให้เห็นนะฮะถ้าเราอ่านระหว่างบรรทัดจักรพรรดิโจยอยทรงมีพระบารมีนะครับแล้วก็มีการคานอำนาจบรรดาขุนนางกับพระญาติอยู่มากมายเลยทีเดียวครับสุดท้ายครับสุมาอี้ก็มาช่วยจักรพรรดิโจยอยนะฮะแล้วก็สามารถต้านทานกองทัพของขงเบ้งจนขงเบ้งนั้นจะต้องลาโลกไปด้วยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยกลางสนามรบเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นเนี่ยจักรพรรดิโจยอยก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะครับเมื่อสิ้นขงเบ้งแล้วสงสัยพระองค์จะทรงสบายพระทัยมากเลยทีเดียวครับเพราะว่ามีการย้ายเมืองนะฮะที่พระองค์อยู่เนี่ยจากลกเอียงเนี่ยพระองค์ก็กลับไปอยู่ที่ฮูโตแล้วก็มีความพยายามที่จะสร้างสวนหย่อมนะครับที่เป็นที่สันทนาการของพระองค์นะครับมีการนำผู้คนต่างๆนะครับเข้ามาดูแลพระองค์นะครับทีนี้เนี่ยจักรพรรดิโจยอยก็เริ่มที่จะหลงไหลนะครับไปกับแสงสีเพราะว่าไม่มีการรบที่เป็นครั้งใหญ่อีกแล้วนะฮะเมื่อสิ้นขงเบ้งในยุคนั้นเนี่ยจักรพรรดิโจยอยก็มีการให้สร้างพระราชวังอย่างครึกโครมใหญ่โตแล้วต่อมาก็ย้ายกลับไปอยู่ที่ลกเอียงนะครับพระองค์นั้นมีฮองเฮาครับฮองเฮาชื่อว่านางมอซืออยู่กับพระองค์มานับตั้งแต่พระองค์เป็นพระราชโอรสนะฮะของฮ่องเต้โจผีครับพระนางมอซือเนี่ยนะครับก็มีความใส่พระทัยครับในจักรพรรดิโจยอยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวฮะหากแต่ว่าจักรพรรดิโจยอยนั้นก็ไปได้สนมมาอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะสนมคนนั้นชื่อว่าโกยฮุยหยินครับสนมโกยฮุยหยินนั้นก็เรียกว่าดูแลพระองค์เป็นอย่างดีแล้วครับจนพระองค์หลงนะครับไม่ออกว่าราชการนะครับเกินหนึ่งเดือนนะครับไม่ไปเลยครับไม่ออกว่าราชการเลยพระนางมอซือก็มีความกังวลครับเพราะว่ามันมีการเมืองภายในไม่ว่าจะเป็นพระญาติหรือว่าจะเป็นขุนนางขุนนางชั้นผู้ใหญ่ก็พยายามที่จะ เดินทางนะฮะมาเตือนพระองค์นะครับในสวนที่พระองค์ได้สร้างมานะครับเป็นสวนแห่งความสุขของพระองค์นะครับพระองค์ก็อยู่กับนางสนมอยู่กับ คนที่มาดูแลพระองค์เยอะแยะมากมายครับแต่ว่าพอพระนางมอซือมาเห็นเนี่ยก็ก็เสด็จกลับครับเพราะว่ามีความไม่สบายพระทัยซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยพระนางมอซือก็มาเจอพระองค์ครับก็มาเตือนพระองค์นะฮะบอกว่าเห็นพระองค์มีความสุขก็ดีแล้วนะประมาณว่าประชดประชันนะครับแล้วจักรพรรดิโจยอยครับก็ไม่พอใจครับบอกว่าเคยบอกแล้วว่าฝ่ายในอย่ามายุ่งเรื่องของพระองค์สั่งให้นะลูกน้องครับไปทำการลงโทษนะฮะพระนางมอซือโดยให้พระนางมอซือเลือกทางลาโลกเองนะครับว่าจะใช้กระบี่หรือว่าจะดื่มเครื่องดื่มไปนะครับซึ่งก็เชื่อกันว่าพระนางมอซือก็คงจะดื่มยาพิษไปนะครับเครื่องดื่มที่เป็นยาพิษเข้าไปแล้วก็ลาโลกไปนะครับหลังจากที่พระนางมอซือนั้นได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจักรพรรดิโจยอยครับก็ยกให้พระสนมโกยฮุยหยินนั้นได้ขึ้นเป็นฮองเฮาแทนครับเรื่องราวหลังจากนั้นก็เริ่มมีความกระด้างกระเดืองนะครับของเจ้าเมืองต่างๆที่อยู่ในเมืองบริวารหรือเขตใกล้เคียงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับลูกชายของกองซุนของที่ชื่อว่ากองซุนเอียนนะครับเจ้าเมืองเลียวต่างนั้นก็ก่อการกบฏครับตั้งตัวเองเป็นอ๋องจักรพรรดิโจยอยก็เลยทำการส่งให้ซือมาอี้ครับไปทำการปราบเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสมรภูมินั้นเป็นสมรภูมิที่ยากลำบากในการสู้รบเป็นอย่างมากหากไม่ใช่สุมาอี้แล้วไซจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่แต่สุดท้ายครับสุมาอี้ก็สามารถปราบนะครับลูกชายของกองซุนของที่ชื่อว่ากองซุนเอียนนะครับแล้วก็ปราบเมืองเลียวตังให้สยบได้อีกหนึ่งครั้งหนึ่งครานี่คือความสามารถของสุมาอี้และการใช้คนของจักรพรรดิโจยอยครับแต่เมื่อปราบนะฮะกองซุนเอียนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงจังหวะเดียวกันนะฮะกับที่จักรพรรดิโจยอยนั้นทรงพระประชวรเป็นอย่างมากอยู่ที่เมืองฮูโตครับพระองค์รู้ดีว่าไปไม่รอดแล้วนะครับก็คือสามสิบปีอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะฮะช่วงสามสิบปีพระองค์ก็ครองราชย์มาจึงได้เรียกตัวนะครับให้โจฮองครับพระราชบุตรนะครับเข้ามาทำการเข้าเฝ้านะครับเพราะว่าจะยกราชบัลลังก์นะครับให้โจฮองต่อไปนะครับแต่โจฮองนั้นอายุเพียงแค่แปดขวบเท่านั้นครับจึงได้เรียกตัวให้พระญาติหนึ่งคนที่ชื่อว่าโจซองโจซองนี่เขาเป็นลูกของโจจินแล้วก็เรียกตัวสุมาอี้เข้ามานะครับบอกให้ประคับประคองโจฮองด้วยนะฮะเมื่อรับสั่งเสร็จหลังจากนั้นก็เสด็จสวรรคตไปนี่คือเรื่องราวนะครับของจักรพรรดิโจยอยนะครับผู้ซึ่งแม้กระทั่งสุมาอี้ยังไม่กล้าที่จะฮึดฮัดนะครับพระองค์สามารถวางรากฐานนะครับการคานอำนาจระหว่างพระญาติกับขุนนางฝ่ายพระญาตินั้นก็ไม่ได้คิดซื่อกับพระองค์หรอกครับหลายต่อหลายคนก็ต้องการราชบัลลังก์เหมือนกันในขณะที่สุมาอี้เองตอนนั้นก็ยังโดนคานอำนาจโดยพวกพระญาตินะครับจะสังเกตดูว่าถ้าให้มองกันให้ดีแล้วเนี่ยผมว่าจักรพรรดิโจยอยก็มีความคล้ายนะครับกับซุนกวนเหมือนกันเพียงแต่ว่าซุนกวนนั้นค่อนข้างที่จะทำงานมากกว่านะฮะจักรพรรดิโจยอยแต่ถ้าพูดถึงสติปัญญาในการใช้คนหรือการวางหมากการเมืองภายในผมว่าจักรพรรดิโจยอยก็เป็นอีกฮ่องเต้พระองค์หนึ่งที่มีความน่าสนใจในการศึกษากลยุทธ์จากพระองค์เป็นยิ่งนักครับและนี่ก็คือเรื่องราวของสัพเพสามก๊กวันนี้พูดถึงสัพเพโจยอยผู้ซึ่งเป็นพระราชโอรสของจักรพรรดิโจผีแล้วก็เป็นพระราชนัดดาของวุยอ๋องโจโฉวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการสัพเพสามก๊กกับผมอาจารย์มิกซ์แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ